อาจารย์ชัดจะจัด จัด ราคาพิเศษยิ่งใหญ่จัดแจกจัดพิเศษในเพจแบบให้ ให้แบบ เรื่องลือเลยนะครับขอสามตัวแตกงวดนี้ตรงๆสักหนึ่งเลขหนึ่งหนึ่งทูบนะ อาจารย์ชัดจะจัด แบบ ทั้งแจกทั้งแถมทั้งลดราคาให้กระชอนไปเลยครับในเพจนี้ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าสุดปังค่ะโอเค อ่ะทุกคน เลขธูปนะครับ เลขธูปแท่งแรก กล้วยเบรกแตกกล้วยเบรกแตกกอไก่บอใบไม้เลขหนึ่งครับ สาธุสาธุค่ะขอให้แตกสามตัวค่ะสาธุเช่นกันครับเนาะอาจารย์ชัดเองภาวนาเลยว่าถ้าแตกสามตัวนะ อาจารย์ชัดจะขออาจารย์ขี้แบบให้จัดแบบ ให้ยิ่งใหญ่เลยนะครับจัดให้ยิ่งใหญ่จะจัดให้โลกล่ำลือเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะอาจารย์ขานะคะ อาจารย์อยากได้อะไรหนูจัดให้เลยค่ะนี
จัดให้ยิ่งใหญ่จัดให้โลกล่ำลือ
่ เรียกว่าจัดเด็ดค่ะ
นะ
เฮ้ยฟังแล้วมันประทับใจเรื่องของหวยมันเป็นเรื่องของความหวังวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวนะกินก๋วยเตี๋ยวเรือมานะ ก็ยังอดไม่ได้เลยอาจารย์นะ
อ๋อก็ก๋วยเตี๋ยวเรืออาจารย์ปะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยปกติกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยหมดไปหลักร้อยนะคะ เจอหวยคุณตาคุณลุงเข้าไปหมดไปหลักพัน <laughs>
วันนี้ค่าก๋วยเตี๋ยวไม่กี่ร้อยค่ะแต่ค่าหวยหลักพันค่ะ
จ้า ค่าหวยหลักพันนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะฮะ นะเหตุเกิดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวถ้าถูกที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เดี๋ยวจะกลับไปหาคุณลุงเขานะคะนะคะ ไปเหมาแผงใหม่ <laughs> อีกรอบหนึ่งนะคะพี่จ๋านะคะ เรื่องของก๋วยเตี๋ยวมันพูดไม่ได้นะพี่จ๋า
<laughs> หวยเลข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 ของอาจารย์ชันแท่งแรกเนี่ยสวย ของอาจารย์เคยิ่งสวยกว่า
งวดที่แล้วก็สามสองตัวแตกแล้วนี่สามตัวแตกบิดไปแต้มเดียวอาจารย์เมื่องวดที่แล้วอ่ะ
สามตัวเมื่อที่แล้วบิดแค่สามเป็นบิดแค่ห้าอาจารย์นะสี่เป็นห้าแค่นั้นเอง
อ่า งวดที่แล้วเลขธูปไขว้ไขว้ได้เก้า
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่แหม
ไม่งั้นเป็นสามเก้าห้าแล้ว
แล้วก็เลยได้สี่สามกันด้วย แต่ว่าไม่ได้ ถ้าเกิดสามเก้าห้าเป็นสามเก้าสี่มา เขาเมาเขาเมาปิดซอยห้าเลี้ยงเลยนะ <laughs> นะพี่จ๋านะคะ อาจารย์น่ารักทั้งคู่เลยกราบขอบพระคุณค่ะพี่จ๋า นะ จริงๆชีวิตคนเรามีมีอะไรมากเนาะ แต่ก่อนเนี้ยหนูมีมีมีความฝัน
อ๋อ ระหว่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตแฟนเพจแป๊บหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้จองชุดพิธีอยากจองชุดพิธีนะ แต่ถ้าจะขึ้นให้แป๊บเดียวนะครับเพราะที่จริงเราจะเราจะปิดรับแล้วนะ
อ่า
อ่ะมาแล้วครับเลข
ใครรอสามตัวอาจารย์เครอแป๊บหนึ่งนะคะ
ชุดพิธีใครยังไม่ได้จองรีบจองนะครับเพราะอาจารย์ชาติอาจารย์เชษ จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยได้พูดแล้วเรื่องชุดพิธีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะครับก็
วันที่เก้าวันที่เก้าเราไปค่ะแต่เราจะปิดรับก่อนนะคะเนื่องด้วยเราไม่มีทีมงานไปนะเราใช้ทีมงานของน้องบิวใบสีหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยจะไม่ได้ไปตอบให้ที่คำชะโนดอาจารย์พี่จ๋า พอน้องๆไม่ได้ไปตอบให้ที่คำชะโนดช่วงนี้อาจารย์แค่เดินทางโดยมีลูกลูกน้อยไปด้วยก็คือน้องชาชานะคะอาจจะได้ไม่ได้สะดวกในการรับรับที่นั่งเขียนให้ด้วยอ่ะจะไม่มีแล้วนะคะนะแฟนเพจเพราะว่าครั้งนี้หนูมีลูกน้อยติดไปด้วยค่ะหนู อาจจะไม่ได้มีเวลาสองคนนะคะพี่จ๋านะคะนะ นะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้พันกว่าชุดมั้งหนูหนูรู้สึกว่าสำหรับหนูก็โอเคแล้วจ้ะพี่จ๋านะคะเอาเอาแค่คนที่ต้องต้องการจริงๆอย่างเงี้ยจ้ะนะคะรหัส ตามนี้เลยค่ะถ้าทุกชุดเนี่ยจะมี นะจะมีพานให้หนึ่งพานนะพานที่ขึ้นขึ้น ดวงของเราให้หนึ่งคนละหนึ่งพาน แล้วก็เราก็จะมีนะคะเครื่องรางส่งกลับไปให้ที่บ้านด้วยนะคะพี่จ๋านะคะนะ ทุกชุดจะมีเครื่องรางส่งกลับไปให้ที่บ้านด้วยรหัส ขึ้นตามหน้าจอไว้นะคะพี่จ๋านะคะนะ ทันไหมแฟนเพจทันไหมอ่ะสูตรสองตัวห้าหางขึ้นให้แฟนเพจหน่อยค่ะเมื่อสักครู่เลขธูปอะไรคะ ศูนย์ เก้าแปด ศูนย์เก้าแปดจ้ะพี่จ๋าศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าแปดอันนี้เรามาดูสูตรสามตัวกันค่ะสามตัวของงวดนี้แล้วนะคะ จ้าพี่วิภาจ๋าเดี๋ยวรอน้องๆตอบกลับนะจ๊ะพี่พี่จ๋านะคะนะอ่ะ พี่ยุพินพิมพ์ผิดจ้ะพี่จ๋ามอม้าต่อเต่าเลขหนึ่งแล้วค่อยเท่ากับยี่สิบจ้ะที่รักที่รักที่รักจ๋าพิมพ์ใหม่อีกรอบนะที่รักนะคะอ่ะต่อจ้ะ สามตัวนะสามตัวสุดปังก่อน สามตัวสุดปัง นะคะ สามตัวสุดปัง เลขแรกค่ะ แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ค่ะ นะคะ แปดหนึ่งสี่ เก้าศูนย์หนึ่ง ระวังกระดกเป็นหกศูนย์หนึ่ง นะคะ ทันไหมจ๊ะ เดี๋ยวหนูบอกสูตรสามตัวก่อนเนาะสูตรสองตัวห้าหางหนูบอกเรียบร้อยนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งระวังกระดกเป็นหกศูนย์หนึ่งจ้ะ เก้าศูนย์หนึ่งระวังกระดกเป็นหกศูนย์หนึ่งค่ะแฟนเพจจ๋า เก้าศูนย์หนึ่งระวังกระดกเป็นหกศูนย์หนึ่งนะจ๊ะ น้องจันส่งข้อความมาค่ะอาจารย์ นะ นะต่อไปจ้ะ หนึ่ง หกเจ็ด ระวังกระดกเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะสามตัวสุดปังบ้างเสร็จไปแล้วนะคะคือสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่เดี๋ยวเราไปสามตัวเด่น สามตัวเด่นหรือที่เราเรียกกันว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่นะคะนะเด่นนะ เลขแรกค่ะ เลขแรกค่ะหกเก้าสองค่ะ นะหกเก้าสองค่ะ
หืมหืมเลขตัวที่สามอะไรนะ
เลขตัวที่สามหนึ่งหกเจ็ดค่ะ ระวังกระดกเป็นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ พี่จ๋าเดี๋ยวหนูสรุปให้พี่ๆแคปนะแป๊บเดียวนะจ๊ะ นะ หกเก้าสองระวังกระดกเป็นหกหกสองค่ะ
หกเก้าสองตัวแรกใช่ไหม
ใช่แต่ตัวแรกหกเก้าสองระวังกระดกเป็นหกหกสองจ้ะที่รักจ๋า ทันไหมจ๊ะคนสวยคนหล่อทันไหม ต่อนะจ๊ะ สี่ แปดเก้า ระวังกระดกเป็นสี่แปดหกค่ะ สี่แปดเก้าระวังกระดกเป็นสี่แปดหกค่ะ แป้งพับมีจ้ะพี่พี่กุมารีจ๋าสักครู่หนึ่งนะคะเฮ้ยแป้งพับเราหลุดจองมีอีกไหมอาจารย์ มีไหมจ๊ะเดี๋ยวหนูดูให้นะจ๊ะแป้งพับ น่าจะมีเหลือนิดหน่อยอ่ะพี่จ๋า เดี๋ยวให้อาจารย์ชัดขึ้นรหัสให้แป๊บหนึ่งนะคะ นะที่รักนะ สักครู่หนึ่งนะแฟนเพจนะจ๊ะ ต่อไปจ้ะ เลขสุดท้ายค่ะ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามค่ะ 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 จริงๆอาจารย์เคซื้อหมดทั้งหกหางนะอาจารย์เคประกาศพี่ๆไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์เคจะตัดให้พี่ๆเหลือสามหางค่ะนะจะตัดให้พี่ๆเหลือสามหางนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอาจารย์ชัดสะดวกไหมคะ อาจารย์ชัดกำลังหาขนม จัดโปรโมชั่นให้แฟนเพจอยู่
อะไรอะไร
เดินลื้อใหญ่เลย
หกหกเก้าสองอะไรเงี้ย
หกเก้าสองระวังกระดกเป็นหกหกสอง สี่แปดเก้าระวังกระดกเป็นสี่แปดหกค่ะอาจารย์
อีกเลข
และอีกเลขหนึ่งคือเจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามค่ะนะคะเดี๋ยวหนูตัดให้นะคะพี่จ๋านะคะพี่จ๋าพร้อมไหมคะ คนสวยคนหล่อพร้อมไหมคะ เลขแรกค่ะแปดหนึ่งสี่ ตัดให้เลยนะคะ ตัดให้แล้วนะ แปดหนึ่งสี่ตัดเหลือสามหางค่ะ
จะขอนั่งสวยๆก่อนไหมจะเอาจะแคปจะแคปหกหางนะ
เอาหกหางแคปก่อนนะคะ
โอเคสวย
นะ ต่อไปจ้ะ
โอเค
ต่อไปจ้ะ
อ่ะตัดแล้วเหรอ
จ้ะแปดหนึ่งสี่
ไม่ทันนะสักครู่นะ อันแรกอันแรกเลยแปดหนึ่งสี่ใช่ไหม
แปดหนึ่งสี่เลขแรกค่ะเดี๋ยวแฟนเพจรอแป๊บเดียวจ้ะเดี๋ยวหนูจะได้ให้แคปนะ
อ่ะ
นะ
อีกเลขต่อไป
ต่อไปจ้ะ หกเก้าสองค่ะ หกเก้าสองค่ะ จ้ะ ระวังกระดกเป็นหกหกสองนะ ต่อไปตัวที่สามค่ะ สี่แปดเก้าค่ะระวังกระดกเป็นสี่แปดหกค่ะ ทันไหมจ๊ะแฟนเพจจ้ะสามตัวที่หนูตัดเดี๋ยวให้แฟนเพจแคปหน้าจอนะจ๊ะนะ อาจารย์ชัดแคปหน้าจอแฟนเพจแคปหน้าจอเนาะ ใครถูกแล้วอย่าลืมมากรี๊ดด้วยกันนะคะพี่จ๋านะคะ นะ
นะ นั่งสวยๆ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ่า เรียบร้อยสำหรับหวยมาเราจะมาจัดโปรโมชั่นสินค้าราคาพิเศษกันเอาที่แหวนก่อนแล้วก็ต่างหูค่อยว่ากันดีไหมฮะอาจารย์
ได้ค่ะ
มา สักครู่นะคะเดี๋ยวปิดสมุดวิชาการแล้วนะคะสองตัวห้าหางขึ้นด้านบนเรียบร้อยค่ะสามตัวขึ้นให้พี่ๆเรียบร้อยนะคะพี่จ๋านะคะขอให้เฮงๆปังๆดังๆรวยๆมา